จ้า นี่เกาเหลาลูกชิ้นเนื้อเปื่อยจ้ะ อืมนะครับ อืม แซ่บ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  ใส่ ผักคะน้าอ่อนจ้ะ สับๆเข้าไป อืมนะครับ สดฮ้อนๆจ้ะ กับข้าวสวย อืม เกาเหลาจะเกาเหลามีเรื่องแล้วจ้ะเกาเหลาละ แซ่บๆกันเลยจ้ามา เรามีผัดวุ้นเส้นจ้า ใส่เห็ดญี่ปุ่นนะครับ ใส่แครอทจะใส่พริกแดงจ้ะ ใส่ต้นหอมนิดนึงจ้ะ โอ้ ร้อนๆเลยค่ะ ร้อนๆเลย อ่ะ สีสันสวยงามจ้ะ ผัดวุ้นเส้นจ้ะ แล้วก็ใส่ไข่ด้วยจ้ะมา อ่ะ เมนูเช้านี้จ้ะ กับข้าวเช้านี้เรามีผัดผักกาดซอมจ้านะครับ ใส่หมูสับจ้ะ ใส่พริกจ้ะ พอน้ำฉ่ำๆจะราดกับข้าวสวยนะจ๊ะ ข้าวสวยฮ้อนๆจ้า อ่ะ กินไปอยู่ไปจ้ะ รอเงินดิจิมอน อืม วันนี้เรามีต้มเนื้อเปื่อยจ้ะ ต้มเนื้อจะต้มเนื้อเปื่อยๆจะเต็มหม้อเลยจ้านะครับอือหือ อ่ะต้มไปเรื่อยๆให้มันเปื่อยจ้ะ ต้มเนื้อต้มเนื้อต้มขมด้วยจ้ะเด้อนะครับ สดฮ้อนๆจ้ะ เออ กินร้อนๆค่อยไม่เป็นไข่นะจ๊ะ มีประโยชน์เท่านั้นเลยจ้ะ ตับไตไส้พุงปอดจ้ะ อ่ะต้มเนื้อเด้อจ้ะเด้อจ้า วันนี้เรามียำหมูยอฉ่ำๆจ้ะ อืมครับ อืม แซ่บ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  เน้นเน้นหมูยอจ้านะครับ ใส่หอมแขกนิดหน่อยจ้าใส่ หอมซอยผักชีซอยนิดหนึ่งจ้ะนี่อ่ะ น้ำยำก็ปรุงเองตำเองจ้ะแซ่บๆจวดๆจ้ะ เด็ดเด็ดเด็ดกับแก้มกับแก้ม เช้านี้เรามีนึ่งเครื่องในไก่จ้ะ นึ่งเครื่องในไก่นะครับอ่ะใส่วุ้นเส้นนิดนึงจ้ะตามสไตล์ นึ่งเครื่องในไก่นะจ๊ะแล้วก็ ทำน้ำจิ้มจ้าใส่เต้าเจี้ยวคล้ายๆน้ำจิ้มข้าวมันไก่จ้ะอ่ะฟิลอยากกินข้าวมันไก่นะก็เลย มีแต่เครื่องในไก่จ้ะพี่น้อง ก็เลยหนึ่งเครื่องในไก่ จ้ะ อ่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆจ้ะข้าวเหนียวมาจ้ำก็ได้จ้ะเรามี ข้าวต้มนะครับนี่ใส่ไข่ใส่ลูกชิ้นจ้ะหมูสับจ้ะมา ข้าวต้มแซ่บๆจ้ะ สดฮ้อนๆจ้า มีข้าวเย็นเหลือก็มาทำข้าวต้มจ้ะ อาหารพลิกแพลงไปจ้ะไม่มีวันผอมจ้ะเชื่อมั่น มั่นใจ ใส่ลูกชิ้นหมูหมูสับปรุงรสจ้า ใส่ไข่สองฟองจ้ะ เช้านี้เรามีอาหารเพื่อสุขภาพจ้ากินปลาช่อนแดดเดียวของสวนเกษตรจิดาภานะครับ เราก็ตากแห้งเป็นตัวจ้ะห่อหนึ่งได้สองตัวใหญ่ๆเลยจ้านะครับ ราคาแพ็คละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะอันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ทอดแล้วก็จะหดลงหน่อยนะครับโอ้สีสันกำลังสวย เราเลี้ยงปลาแบบเกษตรอินทรีย์จ้าไม่มีสารพิษนะครับแล้วก็ปลาไม่คาวนะคะปลาร่าเริงแข็งแรงจ้ะบ่อใหญ่นะฮะเลี้ยงแบบธรรมชาติเป็นบ่อดินนะครับ อืม นะ อ่ะของแซ่บบ้านเฮาจะขึ้นโอท็อปแล้วนะจ๊ะ ปลาช่อนแดดเดียวสวนเกษตรจิดาภาจ้า จ้าวันนี้เรามีปลาทูทอดจ้าขอแบบกรอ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 บ <laughs> สัญญาณเสียงขัดข้องเอาแบบกรอบกรอบจะเกรียมเกรียมนี่ อ่ะ ปลาทู สามโตสามห้าบาทจ้าสามเข่งร้อยนะแต่ว่า เอาสามโตก็พอจ้ะพอได้กิน กินปลาทูจะจะได้ฉลาดจ้า มามาขัวปลาแดกจ้าหอมๆจ้ะ แจ่วปลาแดกแซ่บจากบ้านปักหมูจ้าตำให้โดยอบตนะจ้ามียศมีศักดิ์จ้ะอบตคิมตำให้จ้า แซ่บๆเลยนะตำแจกทีมงานโอ้จะออนไลน์ นี่แต่ว่าเพิ่นตำแบบว่า แบบแบบดิบนะครับเราก็เลยเอามาคั่วนะคั่วใส่น้ำมันหน่อยใส่กระทะเทฟลอน มียศมีศักดิ์คนเด้อเพิ่นมาตำให้กินนะอบตคิมนะ จ้า จะเจ้มนัวๆจ้าเผ็ดเครื่องเผ็ดร้อนจ้าจุดจ้าจุดจ้าเราจะ ก็คั่วไว้นะแล้วใส่กระปุกไว้จ้าแล้วกินใส่ตู้เย็นไว้อีกจ้า ได้กินโดนๆจ้าจวดๆนัวๆแจ่วปลาแดกอบตคนเด้อจ้าแจ่วปลาแดกอบตคิมจ้า นี่เรามีไส้กรอกอบจ้าไส้กรอกแซ่บเมืองพลพิสัยจ้าอื้อหือ แซ่บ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 อืม นี่ เดี๋ยวก็มาหั่นมากินนะครับกับ พริกนะฮะแล้วก็ขิง กระเทียมพริกสด จัดไปจ้าอ่ะ อันนี้กินคนเดียวจะพอดีเหมือนช่วงนี้ขาดสารอาหาร <laughs> ไส้กรอกแซ่บเมืองพลพิสัยจะสั่งได้จ้าโลละร้อยแปดสิบนะครับ จ้า นี่ วันนี้เรามีต้มจืดจ้าจะใส่ ใส่ไข่ด้วยนะจ้าตีไข่ใส่ฟองหนึ่งจ้าโอ้ฮ้อนๆเลยนะครับ นี่เป็นลูกชิ้นหมูจ้ะ แล้วก็หมูสับนะครับ ใส่วุ้นเส้นนิดนึงจ้าครับสดร้อนๆจ้ะ ก็เพิ่ม รสชาตินะฮะครบจ้าครบถ้วนจ้ามีโปรตีนจากไข่จากหมูจ้ะ วิตามินจากผักจ้า มีวุ้นเส้นจ้ะวุ้นเส้น อ่ะสดฮ้อนๆจากกับข้าวเช้านี้จ้า จ้าวันนี้เรามีไข่เจียวหอมๆจ้าเช้าวันฝนตกนะจ้า อ่ะ อากาศดีๆกินไข่จ้าบำรุง อ๋อ โอ้โหสวยงามสวยงาม ทอดไข่ด้วยจ้ะเด้อเอากินง่ายๆจ้ะ ค่อยมีแรงสู้ต่อ อ่าเช้านี้เรามีผัดสตอหมูสับจ้าใส่สูตรใส่กะปินะจ๊ะ น้ำข้นๆนัวๆจะขอน้ำฉ่ำๆจ้ะ ราดข้าวสวยฮ้อนๆจ้า อืมสตอใต้จะเป็นเป็นอะไรใต้ ไม่ใช่เป็นอะไรใต้เป็นสตอใต้ ก็เป็นอะไรใต้ล่ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสตอใต้ของแท้พันปลื้อ ฮารอยฮารอยนะ ผัดสตอได้จะเด้ออาแซมด้วยถั่วฝักยาวจ้าจะได้ดูเยอะๆนะครับ อืมช่ำๆช่ำๆอ่าวันนี้เรามีไข่เจียวหมูสับนะใส่หอมนะครับนี่หอมจะไหม้นิดนึง เนื่องจากเราใส่หมูจ้ะเราก็เลยต้องให้มันสุกให้ดีก่อนนะครับนะ ขอแบบเกรียมๆกรอบๆฟูๆ จ้านะครับอ่ะไข่เจียวหมูสับจ้านะครับ เช้านี้เรามีข้าวผัดกุนเชียงนะครับนี่ ข้าวเย็นเหลือจ้ะอ่ะ ก็มาทำเป็นข้าวผัดกุนเชียงจ้ะเรามีกุนเชียงแซ่บเมืองพลพิสัยจะขึ้นโอท็อปแล้วนะครับโลสองร้อยยี่สิบจ้ะ สั่งได้จ้า ไส้กรอกหมูหม่ำหมูมีจ้ะโลละร้อยแปดสิบจ้ะพิเศษเลยแซ่บๆจ้ามาอ่ะวันนี้มีข้าวผัดจ้ะข้าวผัดข้าวผัด จ้าเช้านี้เรามีมาม่าจ้านะครับอ่ะ สวัสดีเดือนกันยายนจะเริ่มต้น กินมาม่ากับไข่สองฟองจ้านะครับมา เป็นคนกินง่ายจ้ะแล้วก็อ้วนง่ายจ้ะ เอา บางครั้งก็ต้องกินเพื่ออยู่จ้ะ <laughs> สดฮ้อนๆกับพอมีแฮงจ้ะพี่น้องเอา จ้ะ มาม่าจ้า มามากินต้มไข่ปลานะครับโอ้สุดยอดเลยวันนี้ลาบปาก นี่เน้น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  ไข่ปลาเน้นเน้นเลยจ้านะฮะนี่ อันนี้ไข่ปลาช่อนนะปลาช่อนนาจากสวนเกษตรจิดาภานะครับนะ แซ่บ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 จ้า นี่ เน้นเน้นพุงกับไข่นะฮะไส้กับไข่เลย
ไม่เอาออกออกฉันจะไม่เอากลับ
จัดจัดจัด
ถือกันเลยก็ได้ เดี๋ยวที่หาล้างให้ให้